ความผูกพันกว่า สิบสาม ปีของคู่จิ้นแห่งฟุตบอลโลก คนหนึ่งดุดัน โวยวาย พูดเยอะ คนหนึ่งอ่อนโยน นิ่งงัน พูดน้อย ทั้งสองดูคล้ายตัวละครในซีรีส์วาย แต่บางทีในชีวิตจริงก็มีตัวละครแบบนี้ในทีมฟุตบอลอย่างกรานิต จากา และริการ์โด โรดริเกซ ทั้งสองเป็นนักเตะของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ที่มักจะคลุกคลีตีโมงอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ไม่ว่าเวลานั่งโต๊ะอาหาร ในห้องพัก บนเครื่องบิน เรียกได้ว่ากรานิตอยู่ที่ไหน ริกกี้มักจะอยู่ไม่ห่าง ความสนิทใจของเพื่อนซี้เริ่มต้นขึ้นช่วงปลายเดือนตุลาคมปี สองพันเก้า เมื่อครั้งที่ทั้งสองยังเป็นวัยรุ่น ชาก้าและโรดริเกซ ได้พักห้องเดียวกัน ก่อนจะบินไปยังลากอส เพื่อลงสนามแข่งขันทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี และคว้าแชมป์โลกมาได้จากไนจีเรีย และทั้งคู่ก็สนิทสนมกันมาตั้งแต่นั้น